E D S keep going.
ทักทายคุณฟังชาว เก้าสิบแปด อี ดี เอส ด้วยนะคะ อยู่กับเอมที่นี่เลย อี ดี เอส Keep Going นะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสามค่ะ วันนี้หยิบเพลงจากละอองฟองมาให้ฟังกันนะคะ เป็นเวอร์ชันแบบอะคูสติก ฟังสบายๆยามบ่ายนะคะ นี่คือเพลงที่ชื่อว่าต่างใจเดียวนั่นเอง ส่วนวันนี้ใครอยากจะเพิ่มเติมเพลงไหนนะคะ ขอมาได้เลย inbox ของเรานะ เก้าสิบแปด อี ดี เอส เดี๋ยวเอ็มเปิดให้ฟังค่ะ
E D S Double Hits.
นี่เลยเสียงคนนี้มีเอกลักษณ์มากๆนะคะเทอร์โบค่ะกับเพลงที่ชื่อว่าเจ้าความรักหรือว่า Please Love นะคะและก่อนหน้านั้น Emotion Town กับเพลงที่ชื่อว่าเหตุเกิดจากความเหงาคุณฟังเพลงนี้ปล่อยมาเมื่อปี สองพันเจ็ด โอ้ถ้านับเนี่ยก็คือสิบกว่าปีผ่านมาแล้วนะคะเพลงนี้ก็ยังคงถูกขออยู่แล้วก็ได้ฟังทีไรรู้สึกว่าชอบความหมายของเพลงนี้มากๆเลยมาตอนนี้เรามาดูหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คือการรับมือกับน้ำท่วมนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวดีๆเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาท่วมบ้านเราเมื่อไหร่นะคะอ่าข้อแรกก็คือให้คุณนะกักตุนน้ำสะอาดให้มากที่สุดนะคะต่อมาเนี่ยเป็นการเตรียมพร้อมชาร์จโทรศัพท์ก็คือให้แบตเนี่ยเต็มไว้ตลอดเวลาดีกว่านะคะข้อสามเนี่ยปิดช่องปลั๊กไฟด้วยเทปกาวนะคะน้ำจะได้เข้าไม่ได้นะคะรวมถึงถ้าใครมีเอกสารสำคัญไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตทะเบียนบ้านบัตรประชาชนต่างๆเนี่ยก็ให้ใส่ถุงหรือว่าภาชนะที่กันน้ำได้นั่นเองก็ลองดูอันนี้ก็เป็นการรับมือเบื้องต้นนะคะส่วนใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเอ็มจะเข้าไปดูใน Twitter แล้วเขาก็จะมีแฮชแท็กน้ำท่วมเอาไว้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆมาฝากกันเดี๋ยวไม่น่าจะมาพูดถึงเรื่องของถุงถุงคลุมรถว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าค่ะ อ่าตอนนี้ท้ายชั่วโมงแล้วนะคะไมค์ที่แล้วติดเอาไว้ว่าจะมาพูดถึงเรื่องของถุงคลุมรถยนต์นะคะเขาบอกว่ามันจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่าคือเอ็มไปเจอทวิตอันนึงของคุณที่ชื่อว่า แอท เอมริทึม นะคะไม่ใช่ Twitter ของเอมนะคะเป็นของคนที่น่าจะชื่อเหมือนเอมนะคะเขาบอกว่าเตือนคนที่ห่อรถกันน้ำท่วมค่ะเราคลุมเมื่อปีห้าสี่เนาะคิดน้อยไปหน่อยคิดว่าน้ำคงไม่ท่วมมากเท่าไหร่รถคงหนักพอสรุปคุณฟังเขาบอกว่ารถเนี่ยมันลอยนะแล้วก็กระแทกบ้านถุงขาดทำให้น้ำเข้านะคะแล้วก็บ้านอื่นๆก็เป็นแบบนี้เหมือนกันดังนั้นใครที่จะซื้อถุงพวกนี้มาคลุมก็ต้องลองศึกษาข้อมูลดีก่อนนะแล้วก็ราคาก็สูงเหมือนกันเห็นเขาบอกว่า สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทตามแอปพลิเคชันอย่าง Lazada แล้วก็ Shopee อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องเตรียมการเตรียมตัวกันเข้าไว้นะคะยังไงก็คือส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วย เรายังเอิ่มดีลกับโควิด สิบเก้า ไม่เรียบร้อยเลยอีกหนึ่งปัญหาก็ตามมาติดๆเลยนะยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะคะมาท้ายชั่วโมงนี้เปิดให้ค่ะมีเหงาจาก Angel รออยู่แล้วเดี๋ยวก็มีก็ยังเป็นเธอจากแอคอาร์ตด้วยนะคะส่วนชั่วโมงหน้ามีเพลงเพราะๆมาฝากกันอีกเพียบเลยยังไงอย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่กันต่อในชั่วโมงที่สองค่ะที่นี่ อี ดี เอส Keep Going นะคะทาง อี ดี เอส ของเราเนี่ยก็จะมี ดี เจ เปิดเพลงเพราะๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในทุกช่วงเวลาเลยไม่ว่าคุณจะ work from home หรือว่าคุณจะต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะก็จะมี เก้าสิบแปด อี ดี เอส อยู่เป็นเพื่อนมาชั่วโมงนี้เปิดให้แล้วสำหรับคำตอบจากทีชัยเดชนะคะและเดี๋ยวมีคู่ฟังขอมาทั้งปลาวของต้นธนสิทธิ์นะคะแล้วก็ฉันขอโทษเอกสุรเชษฐ์ชั่วโมงนี้ได้ฟังแน่นอนรอติดตามกันได้เลยค่ะ นี่เราฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะคะตอนนี้แวะพูดถึงซีรีส์เกาหลีเรื่องนึงแล้วกันที่เป็นกระแสฮอตฮิตมาแรงมากๆเลยและเอ็มเองก็ดูครบละหกตอนสำหรับ Squid Game นะคะเล่นลุ้นตายก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญนะคะเกี่ยวกับผู้คนจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะคุณผู้ฟังที่เขาตัดสินใจเข้าร่วมเกมแข่งขันปริศนานะคะเพื่อชิงเงินรางวัลตอนแรกก็คิดว่าอาจจะแบบสิบล้านวอนร้อยล้านวอนหรือเปล่าไม่ใช่นะจำนวนมหาศาลค่ะก็คือ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอนนะคะแต่มันไม่ใช่เกมธรรมดาทั่วไปมันอาจจะเป็นเหมือนเกมที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆแต่ถ้าแพ้แล้วถึงตายนะคุณผู้ฟังถึงชีวิตดังนั้นใครที่ตอนนี้ว่างๆอยากจะหาอะไรดูที่มันระทึกขวัญนะคะก็แนะนำเรื่องนี้เลยสำหรับ Squid Game ค่ะ ตอนนี้ท้ายชั่วโมงแล้วคุณผู้ฟังเอ็มจัดให้ฟังสำหรับหมื่นคำลาเวอร์ชันของฝันดีฝันเด่นซึ่งอันนี้ก็คือ original นะคะหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันเวอร์ชันของน้องนนทนนท์อย่างที่บอกว่าเพราะกันคนละแบบเพราะทั้งคู่เลยเดี๋ยววันหลังก็จะหยิบเวอร์ชันของนนทนนท์มาให้ได้ฟังกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามค่ะและเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกับเอ็มที่นี่เวลาเดิมนะคะ อี ดี เอส Keep Going วันนี้เอ็มไปก่อนสวัสดีค่ะ
E D S keep going.
ทักทายคุณฟังวันศุกร์แบบนี้ด้วยนะคะที่นี่เลย เก้าสิบแปด อี ดี เอส ค่ะอยู่กับเอ็มช่วงเวลาของ อี ดี เอส Keep Going นะคะวันนี้จัดให้ฟังสามเพลงเพราะอย่างต่อเนื่องเลยเรามีคำตอบของพี่โป้โยคีเพลย์บอยนะคะมีไม่อยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าบีนภัสสรนะคะและต้นชั่วโมงก็จะเป็นจะบอกเธอว่ารักจาก The Parkinson แล้วก็ Funky Wawa นั่นเองสามเพลงสามสไตล์นะคะวันนี้อยากเพิ่มเติมเพลงไหนขอมาได้เลย Facebook ของเรา เก้าสิบแปด อี ดี เอส ค่ะ
เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ
เป็นหนึ่งเพลงที่ความหมายดีมากๆนะคะแล้วก็เนื้อเพลงดีทุกประโยคเลยส่วนตัวชอบมากๆนี่คือซิงเกิลจากบิลกินแล้วก็พีพีกับเพลงที่ชื่อว่าไม่ปล่อยมือนั่นเองวันนี้แฟนคลับขอเข้ามาเยอะมากๆจัดให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะมีอีกหนึ่งดูโอมาฝากกันนะคะปอร์เช่แล้วก็แจ็คกี้จะมากับเพลงเพราะเธอแหละ My Calendula ยังไงฝากติดตามได้เลยค่ะ
จะไม่คิดอะไรเรื่องอยู่ได้ไง ลงรูปที่ไรอยู่ชอบเข้ามาทัก เธออยู่ที่ไหนแล้วแต่ชอบแชร์บอกกัน อาการอย่างนี้หรือมันคล้ายเรียกว่าความรัก เข้ามากดไลค์กันเสมอ ทิ้งสติ๊กเกอร์หัวใจ เธอคิดถึงใช่หรือเปล่าเธออยากพบใช่หรือเปล่าทุกข้อความที่เธอส่งมาใช่หรือเปล่า You could take care บางลา You ก็ฝันดีบางลาแปลว่ารักว่าชอบว่ารักกันหรือเปล่าบอกเลยว่าตอนนี้คิดไปไกลคนมันพร้อมเข้าข้างตัวเองในใจ บอกทีว่าจริงบอกทีว่าจริงบอกทีว่าจริงหรือเปล่า โอเค alright ฟินแล้วไม่ไหวจะเอายังไงบอกทีได้ไหม เธอคอมเมนต์รู้เธอจะตอบอะไร บวกคะแนนทุกทีว่าเธอมีใจ จะไปถามตรงๆก็คงไม่ไหว มันยังไงอยู่หากเธอไม่คิดไรแล้วจะให้ทำไง เข้ามากดไลค์กันเสมอ ทิ้งสติ๊กเกอร์หัวใจ เธอคิดถึงใช่หรือเปล่าเธออยากพบใช่หรือเปล่าทุกข้อความที่เธอส่งมาใช่หรือเปล่า You could take care บางลา You ก็ฝันดีบางลาแปลว่ารักว่าชอบว่ารักกันหรือเปล่าบอกเลยว่าตอนนี้คิดไปไกลคนมันพร้อมเข้าข้างตัวเองในใจ บอกทีว่าจริงบอกทีว่าจริงบอกทีว่าจริงหรือเปล่า ทุกข้อความที่ตอบไป ไม่รู้เธอจะรู้ไหม ที่จริงฉันเองแอบเพ้อว่าเธอมีใจ Save ทุกข้อความจากเธอคิดถึงก็อ่านวนไป I wanna kiss you tonight เธอคิดถึงใช่หรือเปล่าเธออยากพบใช่หรือเปล่าทุกข้อความที่เธอส่งมาใช่หรือเปล่า You could take care บางลา You ก็ฝันดีบางลาแปลว่ารักว่าชอบว่ารักกันหรือเปล่าบอกเลยว่าตอนนี้คิดไปไกลคนมันพร้อมเข้าข้างตัวเองในใจ บอกทีว่าจริงบอกทีว่าจริงบอกทีว่าจริงหรือเปล่า You me fall in love you and me maybe fall in love you me fall in love you and me maybe fall in love.
E D S Double Hits.
อ่าตอนนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้วนะคุณผู้ฟังก่อนเราจะจากกันในชั่วโมงนี้นะแวะมาแสดงความยินดีกับบ้าน วาย จี หน่อยดีกว่าเพราะว่าสองหนุ่มของเราเนี่ยนะคนแรกเลยก็คือคุณแทยังสมาชิกวง Big Bang อย่างแบงแบงแบงเนี่ยเขากำลังจะเป็นคุณพ่อแล้วหลังจากที่ภรรยาสาวอย่างคุณมินฮโยรินค่ะกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็แต่งงานกันมานานนะกว่าสามปีส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็คือบ๊อบบี้นะคะแรปเปอร์สุดเท่จากวงไอคอนวันนี้ค่ะกลายเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วนะคะเพราะว่าลูกชายลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงพวกเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะแล้วก็รอติดตามผลงานของทั้งคู่ในอนาคตด้วยค่ะ เพลงนี้ก็เหมาะกับโซเชียลยุคนี้จริงๆเลยนะคะ ไอ จี Story จากนินิวแล้วก็แพทริกอนันดานะคะอยากรู้ว่าใครส่อง story เราก็ลองคลิกไปที่ story ของเราแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะคุณฟังก็จะได้เห็นกันแล้วว่าเอ๊ะมีใครมากดส่องบ้างนะคะตอนนี้ค่ะต้อนรับกันด้วยในชั่วโมงที่สองละช่วงเวลาของ อี ดี เอส Keep Going ใครอยากฟังเพลงไหนหรือว่าขอเพลงไหนเข้ามานะติดตามได้เลยเดี๋ยวชั่วโมงนี้มีทั้ง Power Pat นะคะ Daddy Pat มารวมถึงมีเพลงของ Slap Kiss ด้วยจะเป็นเพลงอะไรฝากติดตามในชั่วโมงนี้ค่ะ เพราะทุกเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นหนาวนี้จาก Friday หรือว่าต้องคำสาปจาก Power Pat นะคะตอนนี้ขอแนะนำคลื่นลูกใหม่จากค่าย Flyway Entertainment ก็เป็นรุ่นน้องในค่ายของเอ็มนะคะชื่อว่า Cozy Kids คุณผู้ฟังเขาก็เป็นหนุ่มๆนะคะสามหนุ่มชื่อว่า Dash Kiddy แล้วก็ Tylee นั่นเองนะคะมารวมตัวกันตอนนี้ปล่อยซิงเกิลแรกไปแล้วค่ะชื่อว่า Dance Like This นั่นเองยังไงก็ลองเข้าไปฟังกันนะเพราะเอ็มรู้สึกว่าพวกเขาเท่มากๆแล้วก็ดนตรีผสมผสานหลายแนวไม่ว่าจะเป็นฟังก็มีฮิปฮอปก็มี อาร์ แอนด์ บี ก็มีนะคะยังไงเข้าไปฟังกันได้ใน YouTube ของ Flyway Entertainment ค่ะแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันได้เลย เป็นอีกหนึ่งวงดนตรีนะคะที่ยุคนี้ก็มาแรงมากๆแล้วเพลงเขาก็เพราะแล้วก็ป๊อปฮิตทุกเพลงเหมือนกันนะคะนี่คือ Slap Kiss กับเพลงที่ชื่อว่าให้ลืมได้ไง How Can I จุดๆๆนะคะตอนนี้ท้ายชั่วโมงต้องขอบคุณทุกการติดตามเลยตอนนี้ inbox ของเราค่อนข้างแน่นมากๆเดี๋ยวทีมงานจะทยอยตอบนะคะรวมถึงทยอยเปิดเพลงให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันด้วยวันนี้เอ็มลาไปก่อนนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันที่นี่เวลาเดิมนะคะเก้าสิบแปด อี ดี เอส ช่วงเวลาของ อี ดี เอส Keep Going ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะ